นะดูดิ
จะไปดูขาสิครับดูตรงที่น่ากลัว
ดูนิ้วเขาได้ครับว่าจะแปลกกว่าสัตว์ที่เขามีแค่สองนิ้วเองนะ
กูไปกูไปแล้วเหี้ย โยนอะไรใส่มันดิ
ขาติดโอ้โหเบื่อหาย
Run.
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับพี่จ๋าครับ
โอ้วันนี้นะเรามาแบบโปรโปรโปรพี่ทิศเราอยู่ที่ไหนบอกไปเรา
วันนี้เราอยู่ที่มาลีฟาร์มมาลีฟาร์ม
มาลัย เราอยู่ที่มาลัยฟาร์มนะที่จังหวัดราชบุรีนะเป็นฟาร์มแบบที่ใหญ่มากเลยนะคือวันเนี้ย
ครับ
พี่จำได้ไหมที่พี่ไปทำไข่ของคีรินแตกอะที่หัวหินน่ะ
ครับ
วันนี้ก็เลยแบบมาหาไข่ทั้งทีก็เลยมาเอาเอาเอาตังค์หน่อยมาเก็บไข่นกกระจอกเทศหน่อยวันเนี้ยอ่าเดี๋ยวเชิญอาจารย์ก่อน
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พงศ์
สวัสดีครับพี่พงศ์ครับ
เปิดเปิดมาคร่าวๆประมาณกี่ปีคะแบบ
เปิดมาให้ปีสี่สองครับผม
โอ้สี่สอง
ใช่ครับผมก็เริ่มต้นจากนกกระจอกเทศก่อนครับผม
นี่แหละสิ่งที่หนูต้องมา
ที่มาตะเกีย
นกกระจอกเทศ
ที่มาตะกี้ที่ได้ยินเสียงเทศนะ
นกกระจอก
นั่นคือนกกระจอกเทศอยู่นะ
ที่เป็นเสียงสวดเลย
ใช่เสียงสวดเอาเป็นว่าวันนี้คือเรามาเป็นพนักงานที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เก็บไข่จริงๆขายได้ฟองละเท่าไหร่คะ
โอ้ห้าร้อยอย่างต่ำ
ว้าววันนี้พันห้าสามฟอง
ภารกิจเรา น่าตื่นเต้นไหม
กลัว
เดี๋ยวเราเก็บนะถ้าไปเก็บเขาเป็นคนหนึ่งอะเก็บนะหนีไงก็หนีไม่รอดนะหนีไงก็หนีไม่รอด เวลาเก็บไข่เนี่ยเราจะคนหนึ่งล่อ
ล่อข้างนอก
คนหนึ่งล่อ วิ่งล่อล่อยืนเนี่ยเดี๋ยวคนมีล่อให้อีกคนเนี่ยเข้าไปเก็บ
พี่ทิศเดี๋ยวเราอ่ะเราฟังเรายังไม่เห็นภาพหรอกเดี๋ยวเราจะมีพี่ทีมงานเขามาแล้ว
เตะ
เขาเตะ
เตะแล้วก็บางทีถ้าเราล้มเนี่ยก็จะเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ
เหยียบ
ว้ายทับถม หนูดูแล้วหนูคงไม่ปีนไปฝั่งนู้น
ผมให้พี่จ๋าเข้าไปก่อนพี่จ๋าเข้าไปก่อน
ฮะฮะฮะ
เพราะว่าคนที่เนี่ย คนที่เนี่ยเนี่ยไหลเท่ากันกับพี่จ๋าเลย
ซ้อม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 
สองสามสู้ไป
Run.
เฮ้ยโอเคมันอยู่ที่คนล่อแล้วตอนนี้เอาว่าได้เปรียบแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูไปกูไปแล้วเหี้ย
พี่มันมาแล้วพี่พี่ที่เรามันไปดิตัวนี้ตัวนั้นมันไม่ทำอะไร
แหมไม่เป็นไรอะไรนะแข้งเงาแฟบเลย
เรียกมันไปดิเรียกมันไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยไปดิจ๋าไปดิ
เอาเลยเอาเลย
ไปดิจ้า ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เอาอีกฟองนะ พี่ทิศล่อไปนะ
โอ้โห
ดิดแล้วรอด
เหมือนเล่นไอ้ไอ้ไอ้นั่นเลยอ่ะเหมือนเล่นอะไรนะไปดิจ้า ไป มัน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 ไม่ไหว ไปดิ
อยู่นี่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 
เป็นไงบ้างบอกความรู้สึกก่อนวันนี้ก่อน
เหนื่อยนะ
เป็นไงเป็นไง
เหนื่อยแต่แบบคนเก็บยังไม่เท่ากับคนล่อ
ไปดิจ๋าจ๋าไปดิไป
ไปไหนแล้วมันยังไม่มาเลย
จะให้กูไปไหนวะ มาถึงนี่แล้วไปดิจ๋า ไป
เป็นไงไหนคุยเรื่องรองเท้าหน่อยดิ
สูงสูงข้างหนึ่งเตี้ยข้างหนึ่งดูรองเท้ามาจากกวางโจว นั่นเป็นยังไงล่ะจ๋าเป็นยังไงบอกแล้วรอทีเนี้ยมันอยู่ที่หน้าที่พี่จ๋าแล้ว เออ ขยับอีก
โยนอะไรใส่มันดิ
ขาติดโอ้โหเบื่อหาย ล่อไปล่อไป อย่าเพิ่งเปลี่ยน
อย่าเพิ่งไปไหนเอ้า
ปีนอย่างนั้นมันจิก มา
มา
เออนั่นแหละเออนั่นแหละยืนอย่างนั้นมันทำอะไรไม่ได้
รีบปะ เห็นเห็น
เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะจ้องหน้าไดโนเสาร์เลยจังหวะเนี้ย
พี่หนูไม่ไหวแล้วนะ
Run.
สองสาม
เออว่ะไม่แตกจริงพี่จ๋า
เอาลงลง
แต่มันจะลึบโอ้โหไม่แตกเว้ย
ไม่น่าเชื่อทำไมมันแข็งแรงอย่างเงี้ยพี่
ครับผมก็ที่บอกนกที่กระจอกเทศขึ้นมาเนี่ย
เหมือนไดโนเสาร์จริงนะ
ใช่ครับผม
ไข่ไดโนเสาร์เลยนะเนี่ย
มันเป็น
หนาประมาณสองมิล
อ่ะเดี๋ยวขอเปิดตัวเจ๊สามหน่อยว่าจะแตกไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่เอากลัว
ขนาดหนึ่งตันหนึ่งตันยังไม่เป็นอะไรหนึ่งตันยังไม่เป็นอะไรหนึ่ง
พี่ทิศ
บ้าเหรอเดี๋ยวหักเงินนะ
พี่ทิศภารกิจสุดท้ายแล้ว
ภารกิจนี้เด็กๆชอบถ้าเด็กๆได้ดู
ใช่ขี่นกกระจอกเทศมันไม่ใช่ง่ายๆที่จะได้ขี่นะทำไมต้องปิดตาคะคุณอา
ให้เขาเหมือนกับไม่ได้มองเห็นอะไรแล้วเขาก็เราก็จะประคองเขาแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้เขาไปสัมผัสแล้วเกิดบรรยากาศทั่วไปรอบตัวเขาจะกลัวอยู่แล้ว
ดูขามันนะถ้ามันเตะนะดูดิ
จะไปดูขาสิครับดูตรงที่น่ากลัว
ดูนิ้วเขานะครับว่าจะแปลกกว่าสัตว์ที่เขามีแค่สองนิ้วเองนะ
มามามาพร้อมครับ
อ่ะอันนี้นะพี่ทิพย์อันนี้นะจริงๆแล้วมันอยู่ภายใต้แบบความเชี่ยวชาญของเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มมันไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์นะอันนี้คือเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยแล้ว
แล้วก็ที่ต่างประเทศเขาก็เขาก็ไอ้นี่กันเขาก็นั่งกัน
หรือว่าเป็นเป็น ความแข็งแรงของเขาครับความแข็งแรงของเขา
ได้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 ขาตัดปล่อยที่เลยก็ได้
หนึ่งสองไป
ขาต่อไปขาแข็งไป
อีกนิดอีกนิด
ไป
ตะตูตะตู บ้าบ้าแล้วตอนนี้ก็บ้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะตกจะตกพี่จะตกแล้ว พี่จะตก พี่จะตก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  พี่มันเร็วพี่เทสมันเร็วมากเลยนะ ขี่ช้างดีกว่าวันนี้ก็ขอบคุณฟาร์มอาจารย์ฝากชื่อฟาร์มหน่อยค่ะ
มาลัยฟาร์มนะครับที่ปากท่อนะครับแล้วก็เป็นขุนพ่อเลี้ยงของเราเองโดยคุณสมพงษ์เนี่ยเขาที่เป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ดูแลวงจรของมาลัยฟาร์มคือส่งเสริมให้การเรียนรู้แล้วก็ทำให้เกิดเชิงธุรกิจแล้วก็เกษตรกรเอ่ยนักเรียนนักศึกษาเอ่ยครอบครัว
มาหาความรู้ได้ที่
ได้เลยครับอันนั้นเป็นภารกิจเราเลย
ได้เลยวันนี้ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณเช่นเดียวกันขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
สองร้อยกับไข่เนาะ
ได้
ไปไปเอาไข่กับตังอ้าวไป ไปเอาไข่กับตังไปให้สามกุมารอ่าวันนี้ก็น้องพี่นี่เราลาไปก่อนนะอาทิตย์หน้าอยากให้เราไปไหนก็คอมเมนต์มานะวันนี้ก็สนุกมากเลยแล้วก็ทำได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างแล้วที่ที่เรากลัวมาตลอด
ข้ามมาอีกปีหนึ่งแล้วครับ
รอดูว่าปีนี้มันต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วบันเทิงกว่าเดิมเพราะทีมงานเราแบบ
กล้า
ข้อมูลแน่นอ่าใช่เดี๋ยวรอดูกันวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ